กระโดดเลย มาขอพี่เขาแล้ว เมื่อกี้รู้เปล่าว่าฉันมี การมันอีกแล้ว แต่มีบ้านใช่ไหม แล้วพี่ขอนั่งด้วยไม่ได้
พี่โป้พี่โป้
แอลไม่ใช่
กดแม่ด้วย
นะเด็
เอิญ bye bye หน่อย
บายบายประเทศไทยที่ชนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้เรากำลังจะรอรถไฟไป SAT1 กันนะ SAT1 มีรถไฟมาแล้ว นั่งประมาณ 5 นาทีนะคะนี่เราอยู่หัวขบวนเลยนะตอนนี้ อยู่หัวขบวนเลย
ดูรถไฟวิ่งนะสาวกลายเป็นฝรั่งไหมฮะ
โอ้
โด
ไปแล้วนะรถไฟจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อ้าว
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
อันนี้เรากำลังจะไปอาคาร Z1
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปแล้ว
วิ่งเร็วเปล่าซิ่งเปล่าซิ่งเปล่า
อ่ะโปโปหันหน้ามาค่ะลูก
ซิ่งเปล่า
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ดูพาดู เสียวใช่ไหม
เอาไม่เสียวมันเหมือน roller coaster ที่โยงแลนด์เลย
เออ
นี่อ่ะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ทางนี้
อ่า
เออว่านะไม่ต้องทางนี้สิ
เออเก่งมากเลย
จับราวไว้นะเด็กๆจับราวไว้นะ
นี่ไงรถไฟสับรางไง
โอ้
ทางนั้นเขาวิ่งกลับไปวิ่งกลับ
ช่วยด้วยบ้าจับรางไว้
เออไปวิ่งกลับ
พาหลังไป
เดี๋ยวเราถึงอาคาร Z1 แล้วนะคะเราจะไป Miracle Lounge กัน เดินไปตามทางนู้นเลยอาคารนี้ก็จะโล่งๆหน่อย
ขอไปกินได้ไหม
ได้เชิญเชิญเชิญไป
นู่นถึงแล้ว
ไปกินน้ำไหนอันนี้น้ำค่ะ
เลย แล้วแต่เลยไม่กับห้องน้ำที่นี่คนน้อยแม่โบ
ถึงแล้วนะคะ Miracle Lounge ของเรานะคะกินก่อนที่จะไป S109 ของเราเกต S109 แอลยิ้มมาหันมา
ลูกบอลจีน่ะ
ฮะ
หมาลูกบอล
ใช่
เอาหมาไปไหนแล้ว
อันนี้นะคะเข้ามาแล้วบรรยากาศ ข้างใน เสียดายวันนี้ตรงโชว์โซนโซนต้นเครื่องบินอะที่ดูเครื่องบินได้อะมันปิดไง เลยอดเลย
ฮอทดอกขอฮอทดอก
อันนี้เราก็มากินอาหารใน Miracle เราแล้วนะอาหารก็ใช้ได้เนอะเอ็มเนาะ
อืม
ก็พอรองท้อง
จริง
ไม่ได้แบบถึงเยอะแบบเวอร์วังแต่ว่าแบบก็ให้เรากินแบบไม่จุกไม่จุกบนเครื่องบินอะ
อืม มีครบอ่ะ
เป็นอาหารพอรองท้อง
มีอาหารมีขนมมีน้ำครบ ถือว่าดี
ต้องใส่ครีมเยอะก็จะปาดให้มันได้ อะไร
ถ่ายเป็นรูปอะไรนะโอ้โห
ตรงมันแหละ
เป็นรูปเอเลี่ยนเลย
แล้ว ขอน แล้วขอนแล้วขอน
เดี๋ยวเขากำลังทำอยู่
แล้วขอนเอิญน่ะเป็นรูปอะไร
7 7 ฟอง
มันก็สั่งอันหนึ่งเพราะอันหนึ่งอยากกินให้อิ่มมันจะได้ไม่ต้องกินอีก
เออเดี๋ยวบนเครื่องบินมี
พาไปสำรวจนิดนึง
วันนี้หนูจะไปญี่ปุ่น
สำรวจนิดนึงนะ ก็จะเป็นผลไม้นะคะ มีเบอร์เกอร์เล็กๆให้ ตรงนู้นก็จะเป็นวิวแบบเครื่องบินอะแต่ว่า เครื่องบินไม่มี นะคะ แล้วก็ แล้วก็ตรงโน้นที่เราเข้ามาตอนแรก
ไอ้บัง
แล้วเขาก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ใน Miracle เรา ห้องอาบน้ำแบ่งเป็นกี่ห้องเนี่ยขอดูหน่อย อ๋อมีห้องอาบน้ำให้เสร็จเลยนะคะ มีหลายห้องนะ อย่าค่ะ มาเข้าจะเข้าห้องอาบน้ำเหรอ โอเคก็ได้ก็ได้ ว้ามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ ไม่ปวดค่ะมามาเข้าห้องน้ำเฉยๆค่ะ ดูสิเด็กไหนขอดูกิฟหน่อยหันมาหันมา เออโอ้โห เอากิฟแบบหมาไปใช้อะรอหมามาแป๊บนึงนะหมามาเข้าห้องน้ำก่อน สรุปก็โอเคนะคะ Miracle แล้ว โอเคเลย ใช่ไหมคะ โอเคไหมคะ อ่ะไปไปเดี๋ยวเราไปที่ gate กันดีกว่า ไปขึ้นเครื่องบินกันนะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับ ดิโก้หกผ้าหก
โอ้นี่น้องแอลจะขึ้นรถ ไม่ใช่สีไม่ใช่รถ จะขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ขึ้นรถทัวร์ไปครั้งแรก
เออ จะขึ้นเครื่องรถทัวร์เป็นครั้งแรก
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยังยิงยาวปากกระ น้องเก่งไม่
อ่ะไม่ดึงค่ะ
อันนี้กันไกร ฉุบ ลบไปเปิดซีเจฉุบ
แน่นอนไม่นอน ตอนขึ้นเครื่องบินเขาไม่ให้อุ้มเขาต้องเดินขึ้นไงเขาจะยังเท่ๆเดินขึ้น
อภิสิทธิ์สำหรับคนมีลูกนะคะ เราก็จะได้ขึ้นเครื่องคนแรกเลยค่ะ นู่นเลยค่ะ ท้ายลำเลยค่ะทุกคน
เอ
For departure, thank you.
เขาเปิดยาอะไรอันนี้ใช่
เขาบอกว่าห้ามเปิด
ของท่านห้ามวางบนตักห้ามวางกีดขวางทางเดิน
อะไรเกมนั้นแล้ว
ยังรอแป๊บนึง
มีมันฝรั่งด้วย
And the in-flight service will commence
โอ้สวยจัง
in about
ชอบอะไรที่สุดคะ
50 minutes from now, which is approximately
อ๋อ สวยด้วย ทำไมมันมี แบบนี้อ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร ถึงแล้วจ้าญี่ปุ่นเดือนกุมภา นี่แล้วเราก็ไปฝากกระเป๋าที่แมวดำกันค่ะ ฝากกระเป๋าทั้งหมด2ใบนะคะเดี๋ยวเหลือวันที่6กุมภาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปส่งที่โรงแรมเลย เราไม่ต้องแบกไปแบกมา เรามาฝากกระเป๋าที่แมวดำแบ อันนี้คือฟอร์มที่กรอกนะ เราจะใช้ฟอร์มสีชมพูแล้วเขาก็จะมีตัวอย่างให้อยู่ว่ากรอกยังไง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำนะไม่ต้องเป็นห่วงก็ มาฝากได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงเลย มี cover รอให้ด้วย นะคะ อันนี้คือราคาของกระเป๋า2ใบ จ่ายได้ด้วย Suica และ Pasmo ด้วย นะคะอันนี้ก็ไม่ยากก็คือลงจาก ศุลกากรมาแล้วก็เลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านแมวดำ
รถไฟออก9 นาที
の応急をお願いいたします。到着予定時刻の日暮里には22時11分、終点の
ยาเก่งให้เม็ดหนึ่ง ลองดู ครึ่งเม็ดก่อนก็ได้ แล้วจะรู้เลยว่า
จ้าเอ จ้ เอ
จ้า
จ้าเอ
เรียก
จ้าเอ
เคเซสกาย เคเซสกายไลเนอร์
เรากำลังนั่ง KC Skyliner เข้าอุเอโนะกัน
เลี้ยวซ้าย
รถไฟกระฉึกกระฉัก รถไฟกระฉึกกระฉัก เฮ้ยเจ ดูแบ๊วมากถือกระเป๋า สุดยอด ไงเย็นมากไหมเย็นไหมเย็นไหมเอิญ
เย็นมาก
เย็นมากไหมเก่ง
รีโพดเอาบงเลย ญี่ปุ่น ติ๊ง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 
อันนี้คือห้องนอนของเรานะคะ ก่อนที่มันจะรกเราถ่ายไว้ก่อนมีเตียง2ชั้นนะคะ มีที่นอน2เตียง ไปดูห้องน้ำกัน ดูห้องน้ำกัน
จะฉี่
นี่ห้องน้ำนะคะ จริงๆเรานอน อันเนี้ยมา2คืนแรกแล้ว แต่ว่าเราออกไปทาราคาวะกับเนี่ยนายเอบะพินโฮเทล แล้วเราก็กลับเข้ามาเช็คอินใหม่ มีพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ราคาดีมาก แต่ว่ามันห้องเล็กๆแหละ แต่ว่าก็โอเคอะเหมาะกับอยู่ที่นี่เลย
ฉี่ป่ะ
ฉี่แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปร้านมือสองต่อ เราจะไปบุ๊กออฟกันค่ะ